สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่หลักสูตรบุคลากรแกนนำด้านการศึกษาวิชาชีพสุขภาพ สำหรับโมดูลนี้คือโมดูลที่ สอง Curriculum Development หรือการพัฒนาหลักสูตร สำหรับโมดูลนี้จะมีทั้งหมด สาม Section ด้วยกันนะครับ ได้แก่ Section หนึ่ง เราจะมาเรียนรู้ว่ากรอบแนวคิดในการพัฒนาหรือออกแบบหลักสูตรเป็นอย่างไร Section สอง เราจะพูดถึง Outcome Based Curriculum หรือหลักสูตรที่เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ และสุดท้าย Session สาม คือการประเมินหลักสูตร หรือ Program Evaluation คำว่า Curriculum มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน currere ซึ่งแปลว่าวิ่ง วิ่งไปสู่เป้าหมายหรือจุดหมายปลายทาง ดังนั้น Curriculum จึงหมายถึงการวางแผนอย่างเบ็ดเสร็จและเป็นระบบสำหรับประสบการณ์ทางการศึกษา เพื่อสร้างกำลังคนที่จะตอบสนองต่อความต้องการของสังคมที่เป็นไดนามิก ข้อกำหนดที่สำคัญในการพัฒนาหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรต้องมีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมาย ผู้ออกแบบหลักสูตรมีข้อผูกมัดทางวิชาชีพและทางจริยธรรม ในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและสังคม และยังต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของหลักสูตร การออกแบบหลักสูตรที่มีเหตุผลและเป็นระบบ จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้ นอกจากนี้การตัดสินใจต้องอาศัยหลักฐานเชิงประจักษ์มากกว่าความรู้สึก ในการตัดสินใจเกี่ยวกับหลักสูตร ควรโฟกัสที่ สาม เรื่องได้แก่ เนื้อหาที่จะบรรจุในหลักสูตร หลักสูตรตอบสนองต่อความต้องการของสังคมเพียงใด และต้องให้ความสำคัญกับผู้เรียน รู้จักธรรมชาติของผู้เรียนแต่ละคน และความก้าวหน้าในการเรียนรู้ในระยะยาว วงจรการพัฒนาหรือออกแบบหลักสูตร ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนได้แก่ การวางแผน การเตรียม การนำไปใช้ และการประเมิน ในขั้นตอนของการวางแผนการพัฒนาหลักสูตร ควรจะคำนึงถึงปรัชญาทางการศึกษา การออกแบบหลักสูตรต้องการแก้ปัญหาอะไร หรือตอบสนองต่อความต้องการของสังคมอย่างไร เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของหลักสูตรคืออะไร กระบวนการการเรียนรู้และการสอน และการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูล การวางแผนหลักสูตรควรต้องตอบคำถามต่อไปนี้ ประการแรก ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของหลักสูตรเป็นใคร คงต้องกำหนดให้ชัดเจน ความต้องการของสังคมคืออะไร ซึ่งจะสอดคล้องกับคุณลักษณะหรือสมรรถนะของผู้สำเร็จจากหลักสูตร เป้าหมายหรือผลลัพธ์การเรียนรู้คืออะไร การออกแบบหลักสูตรใช้ปรัชญาทางการศึกษาอะไร เนื้อหาอะไรบ้างที่จะอยู่ในหลักสูตร จะ organize หรือจัดลำดับเนื้อหาเหล่านั้นอย่างไร เป็นรายวิชา บูรณาการกัน หรือจัดทำเป็นโมดูล จะนำกลยุทธ์ทางการศึกษาอะไรมาใช้ ซึ่งจะส่งผลต่อการเลือกวิธีการสอน จะสร้างสภาพแวดล้อม หรือบรรยากาศการเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน จะออกแบบการวัดและประเมินผลอย่างไร ให้สอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ในเชิงการบริหารจัดการ จะสื่อสารหลักสูตรให้ผู้สอนและผู้เกี่ยวข้องอย่างไรให้ทราบได้อย่างทั่วถึง จะบริหารหลักสูตรอย่างไร กรรมการรายวิชาหรือโมดูลควรประกอบด้วยใครบ้าง มีบทบาทและหน้าที่อย่างไร การประกันคุณภาพการศึกษาและ continuous improvement มีระบบและกลไกอย่างไร และประเด็นสุดท้ายจะวางแผนการประเมินหลักสูตรอย่างไร ในขั้นตอนของการเตรียมควรทำอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่เนื้อหาที่เลือกมาเหมาะสมกับการนำไปใช้อย่างไร จะครอบคลุมและลึกเพียงใด ลำดับของเนื้อหาควรเป็นอย่างไร การเตรียมคู่มือสำหรับผู้เรียนและผู้สอน การเตรียมทรัพยากรการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงสภาวะแวดล้อมการเรียนรู้ควรจะเป็นอย่างไร และสิ่งที่สำคัญมากคือการเตรียมหรือพัฒนาผู้สอน การทำให้ผู้สอนเข้าใจและรับรู้หลักสูตร การพัฒนาเรื่องวิธีการสอน การเตรียมสื่อการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผล การนำหลักสูตรไปใช้ เป็นการนำการวางแผนและการเตรียมที่ทำไว้ไปสู่การปฏิบัติจริง ต้องสื่อสารและแนะนำหลักสูตร บริหารจัดการหลักสูตรตามที่วางแผนและเตรียมไว้ หากมีหลักสูตรเดิมที่ยังค้างอยู่ และจะเริ่มใช้หลักสูตรใหม่ จะจัดการอย่างไร การแนะนำหรือบริหารจัดการผู้เรียน การสนับสนุนเรื่องทรัพยากรต่างๆ หากระหว่างการดำเนินการมีปัญหาเกิดขึ้นจะรู้ได้อย่างไร และจัดการอย่างไร รวมถึงต้องมีการปรับเรื่องการเรียนการสอนให้เหมาะสม ขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาหลักสูตร แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญ และมักจะไม่ค่อยได้ทำกัน คือการประเมินหลักสูตร จะต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อสามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วน เพื่อให้ทราบว่าการดำเนินการกระบวนการต่างๆ และผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หรือมาตรฐานที่วางไว้ หลักสูตรสามารถตอบปัญหาหรือมีคุณค่าจริงหรือไม่ ซึ่งต้องมีทั้งการติดตามดูแลเป็นระยะ และประเมินในภาพรวมทุกมิติของหลักสูตร และนี่คือกรอบแนวคิดในเรื่องการพัฒนาหลักสูตร ซึ่งจะเป็นการปูพื้นให้ผู้เรียนได้เข้าใจคอนเซปต์การพัฒนาหลักสูตรได้ดีขึ้น ในคลิปต่อไปเราจะไปดูรายละเอียดการพัฒนาหลักสูตรกันนะครับ